คนรวยมันก็ธรรมดาแหละเขาก็ไม่ให้เรา <laughs> งวดนี้เจ้ามือรวยรัฐบาลหนุน <laughs> เอ็ดไปว่าก็เราอดเราอดนั่นแปลกับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ผมเป็นไงบ้างเนาะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ <laughs> มุดช่องเล็กกระติดกระติด <laughs> อดจ้าอดจ้าบอกว่าคนรวยว่าละคนรวยที่เยอะนะที่เยอะคุณแหม่มที่เยอะ คุณแหม่มมีที่เยอะที่เยอะ เยอะไม่เยอะก็รู้แหละมีคนขนาดโอ่งแดงเขายังเอามาฝากไว้เนาะเขายังเอาโอ่งแดงมาฝากไว้ที่ดินนะ เขายังเอา ที่ดินเขายังเอาโอ่งมาฝากไว้นะที่ดินเยอะที่ดินเยอะ เปล่าเปล่าลงชื่อไม่ทันค่า <laughs> คาแต่นอนใช่ไหมคาแต่นอน <laughs> วันที่เขามาลงชื่อดันตะวันไม่ขึ้นนะตะวันไม่ขึ้นวันนั้นฝนตกนอนยาว <laughs> เลยไม่ทันนะคุณแบบเลยไม่ทัน <laughs> ถ้าวันไหนตะวันแยงตูดเมื่อไหร่ตื่นทันแน่ๆหมู่บ้านเราอยู่ เงินสะพัดยกเว้นค่อยเหรอ <laughs> หัวเราะน้ำตาแตกมาเนาะ ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะก็ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ได้เวลาก็ทำงานแล้วเนาะก็ต้องขออนุญาตเนาะขออนุญาตทุกท่านลงไลฟ์ก่อนเนาะวันนี้เนาะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ก็ขอบคุณแอดไวเนาะขอบคุณคุณแม่เนาะขอบคุณคุณโซเลนขอบคุณ คุณย่าอบเนาะขอบคุณ คุณยายเนาะคุณยายเจเนาะคุณยายเจขอบคุณท่านเป๊ขอบคุณคุณขวัญขอบคุณคุณเมย์ ขอบคุณคุณแม่ดุดขอบคุณคุณแม่กุศลเนาะขอบคุณคุณแม่ละไมเนาะที่มากำลังใจขอบคุณกองหลังเนาะกองหลังที่ให้กำลังใจอยู่ก็ขอบคุณมากๆครับที่ไม่ได้ลงมาคอมเมนต์เนาะที่มากดไลค์ก็เริ่มให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> คุณวายก็รอฝาโอ่งรอฝาโอ่ง เดี๋ยววายก็มาแอมมาแอม <laughs> มาแอม คุณแหม่มใช่ไหมคุณแหม่มใช่ไหม <laughs> ก็ขอให้ท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะบอกเวลากันได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ เราจะขออนุญาตทุกท่านลงไลฟ์ก่อนเนาะในเช้านี้เนาะก็ได้เวลาแล้วเนาะก็ทำงานแล้ว ก็ขอให้ท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันนะครับสบายสบายแล้วเดือนกันยาได้200กว่าเหรียญโอ้เยี่ยมเยี่ยมท่านแปรซื้อฝาหม้อมาฝากพี่พัดบ้างเด้อพี่พัดไม่มีฝาหม้อไม่มีฝาหม้อจะหุงข้าวแล้ว <laughs> ตอนนี้ใช้กะละมังแล้วใช้กะละมังหุงข้าวแล้ว <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีครับโชคดีคุณยายก็ปัดปัดปัด200 200คุณยายครับ <laughs> คุณยายสู้เขาสู้เขาสู้เขา สู้เขาเดียวก็ได้200เองนะคุณยาย เราต้องไปแอบดูปลาไปแอบดูปลา <laughs> ไปแอบดูปลามาทำคลิปเราให้ปังๆให้ได้ ท่านแปรมาอวดเพื่อนเก่าเพื่อนแก่หัวเราะมาท่านแปร <laughs> มาเยาะเย้ยแอดไวไวใช่ไหมมาเยาะเย้ยแอดไวไวใช่ไหม แอดไวก็ขั้นแควขั้นแควแอดไวหน้าแดงเลย เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เอามาอวดเอามาอวด ทำคลิปจน ฝาหม้อดำแล้ว คุณยายกับคุณพระวันไหนเราจะ พ่อนำเพื่อน แอดไวก็หัวเราะน้ำตาแตกนะ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณแอดไฟขอบคุณตั้งแต่ขอบคุณคุณย่าอบเนาะขอบคุณคุณย่าอบขอบคุณคุณโซเลนเนาะขอบคุณ คุณแหม่มเนาะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่มากำลังใจเนาะอย่าได้148ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบ วันที่21ใช่ไหมคุณย่าวันที่21ใช่ไหม วันที่21นั่นแล้วถึงจะจบเนาะถึงจะจบ <laughs> คุณยายก็ร้องไห้มา รั่วเบิดแล้วหม้อบ้านใคร <laughs> แต่ละคนนะแต่ละคน เดินไปบายบายแล้วบายบายโชคดีทุกคนนะครับบายบายโชคดีทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขสมหวังกันทุกคนเด้อวันนี้เด้อในเช้าวันอ้งคารเด้อบายบายมารับเงินรับทองกันทุกคนเด้อ คุณชินก็เป็นกำลังใจให้เนาะคุณชินก็ขออนุญาตทุกท่านลงไลฟ์ก่อนในเช้านี้เนาะขอให้ทุกท่านทุกคน โชคดีมีชัยนะครับบายบายโชคดีครับบายบายครับโชคดีครับ โชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่เนาะพรุ่งนี้เช้า วันพุธเนาะพรุ่งนี้เช้าพุธพบกันใหม่ในเช้าวันพุธเนาะบ๊ายบายโชคดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ